แข็งแล้วนะทุกคน หนึ่งสภาพอากาศที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ก็คือ สภาพอากาศฝนตกแบบนี้ครับทุกคน ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับ จากฝนเนี่ยที่น่ากลัวคือตอนนี้คาบอุณหภูมิคือมันคาบเกี่ยวระหว่างจุดเยือกแข็งนะครับ ประมาณ 1 องศา 0 องศาแถวๆนี้นะครับ แล้วมีลมเนี่ย มันจะทำให้ฝนที่ตกลงมาเปียกๆเนี่ยทุกคนจะกลายเป็นน้ำแข็งโดยที่เรามองไม่เห็นหรือเขาเรียกว่า black ice หรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นน้ำแข็งที่บางมาก แต่เราไม่เห็นอย่างที่ผมยืนเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนพื้นปูนใช่ไหม จริง ๆ มันลื่นนะครับนี่ นี่เขาเรียกแบบนี้เรียกว่า black ice ครับนี่ตรงนี้จะเป็นเหมือนเบียร์วุ้นนะทุกคนเห็นไหมมันจะเริ่มกำลัง เป็นน้ำแข็งแล้วครับนี่ แล้วไอเนี่ยไอเงาเงาตรงเนี้ย มันจะกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งบางๆ ซึ่งล้อเราจะไม่ติดกับถนนครับ อันนี้น่ากลัวมาก ต้องคอยเช็คดูอุณหภูมิครับ ว่าอุณหภูมิจะร่วงไปถึงเท่าไหร่ ถ้าอย่างคืนนี้มันเปียกๆอย่างนี้แล้วคืนนี้ติดลบนะ มันจะกลายเป็น black ice ทันทีครับ กลางคืนยิ่งน่ากลัวครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นเลย มันจะหลอนเราได้นะ มันจะทำให้เรางงครับ เพราะถนนมันจะเงาดำแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำหรือมันเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ระหว่างจุดเยือกแข็งพอดีนะ มันก็เลยน่ากลัวอย่างตอนนี้1 องศาครับ แต่ว่ามันเริ่มแล้ว มันเริ่มจะเป็นน้ำแข็งแล้วครับ น่ากลัวเหมือนกันครับเนี่ยรถเบาๆเนี่ยล่อนได้ง่ายเลยครับ ไม่ใช่แค่หิมะอย่างเดียวนะครับ มันมีหลากหลายสไตล์มากในการที่จะลื่นนะ เป็นน้ำแข็ง เป็นเหมือนวุ้น เป็น แบบนี้ เป็นหิมะเลยหรืออะไรเงี้ยครับ มีหลากหลาย เวลาที่อากาศมันไม่ถึงขั้นติดลบครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ กลายเป็นฝน แต่พอตอนนี้พอตกกลางคืนปุ๊บ ฝน มันเริ่มเย็น มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งตอนกลางคืนครับ เนี่ยน่ากลัว นี่คือเหตุผลที่คนไม่ชอบขับรถตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าทัศนวิสัยทำให้มองได้ยากมากครับผม คนพยายามจะวิ่งกลางวันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ แล้วก็คนอื่นด้วย ผมลองให้ทุกคนดูนี่ครับ นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ มันมองแทบไม่เห็นทุกคนเห็นไหมมันเป็นเหมือนพื้นปกตินะ แต่จริงๆมันคือน้ำแข็งนะครับ ทุกคนดู มันคือเหมือนเบียร์วุ้นเลยอ่ะ นี่แล้วดูตามต้นไม้นี่ แข็งแล้วนะทุกคน เนี่ยฮะ น่ากลัวครับ ก็เดี๋ยวคลานไปเรื่อยๆครับ คลานไปเรื่อยหลายคนถามว่าอย่างนี้จอดไหม ว่า มันก็ไม่ถึงขั้นที่แปลกใหม่อะไรทุกคนก็ยังถือว่าเป็นเรื่อง โอเคอยู่ครับ ถ้าจะรอดีก็คงยากเพราะว่าอากาศก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับก็เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆเอาระวังแต่ถ้ามันลื่นเป็นแบบ black ice เอาไม่อยู่แล้วคือต้องจอดครับ แต่ว่าบนถนนปกติอ่ะ เขาจะฉีดน้ำยาครับมันจะมีรถมาฉีดน้ำยาโรยเม็ดเกลือ เพื่อไม่ให้น้ำบนถนนเนี่ยจับตัว แต่อย่างตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะฉีดไม่โดนเนี้ยตรงเนี้ย เขาจะฉีดมันจะปล่อยมาตามท้ายรถครับ ตรงนี้จะแห้งเห็นไหม นี่ยังไม่เป็นน้ำก็จะมีรถมาคอยฉีดให้นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งปกติครับที่อาชีพขับรถในอเมริกาต้องเจออยู่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่หรือแบบอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่เรื่องสภาพหิมะหรือถนนเนี้ย ทุกคนเจออยู่แล้วครับ ไม่ใช่เรื่องอะไรนี่คือ <laughs> หนึ่งในปัญหาที่ต้องเจอกับอาชีพขับรถในอเมริกาครับ